สู้ตายแบบเป็นควายเป็นลูกผู้ชายมาเสียแรงเกิดกันมาสู้มันสู้มันสู้มันสู้
โอ๊ต อิมแพคเขาไม่มีใครดูแลเรื่องงูเห่าเลยเหรอวะมาขู่ทั้งฟอ
ไม่เสียงงูเห่า เสียงหายใจกูกับมึงเสียงหายใจกูกับมึง
ซีนเปิดนี่บอกเขาเลยว่าขอใหญ่ที่สุดเอาแบบคนที่คิดถึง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 กันแบบ3 ปี
มึงใจเย็นๆเพราะถ้ามึงล้มตึงไปอีกคนเนี่ย
ฮะ
ชิบหายแน่
กูบอกเลยโอ๊ต คอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ไม่ใช่ตัน Fight ตัน แม่งคือกรรมไฟกรรม ตั้งแต่เริ่มตั้งชื่อคอนเสิร์ต
ฮะ
ที่มึงเจอกับกู ถ่ายไว้
อ๋อ
จะ2 ปีแล้วโอ๊ตตั้งแต่กูยังหัวหยิกหยอยอยู่
ก็ถ่ายตั้งแต่กูยังไม่สังขีดเลยอ่ะ
จนตอนนี้มึง2 ขีดแล้ว
กูหายแล้วด้วย
กูขึ้นมา10 โลแล้วมึงขึ้นมา2 ขีดโอ๊ตมึงพัฒนาหน่อย ตอนแรกกูนึกว่าแบบ
อ่ะ
อ๋อโอเค6-7 สิงหาคือคอนเสิร์ตเดี่ยวป๊อปปองกูลละกูก็ไม่เคยคิดว่ากูจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact เหมือนกัน
และนี่คือคอนเสิร์ตตัน Fight ตัน คอนเสิร์ตใหญ่ของโอ๊ตป๊อปนะครับยินดีที่ทุกคนได้มาร่วมอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับกูพูดอะไรผิด
สันดานมึงไม่เคยเปลี่ยน
เดี๋ยว กูพูดชื่อคอนเสิร์ตถูกต้องทุกอย่างกูสันดานเสียตรงไหน
มึงใช้คำว่าโอ๊ตป๊อปทำไมไม่ใช้คำว่าออฟป๊อปโอ๊ต
ออฟออฟโปดทำไมไม่ใช่ออฟโปดเนี่ยเหรออ๋อราชาคำผวนเหรอมึงอะ
โอ๊ตอันนี้คุยกันตรงนี้แบบคนไม่ได้ยินมันต้องโฮหลายอย่าง คอนเสิร์ตมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตชื่อมันต้องเป็นป๊อปโอ๊ตมันต้องเอาคนสำคัญไปไว้หน้าก่อนแฟนคลับกูก็คือทีมป๊อปก็คือ 70% ของที่นี่
การตั้งชื่อคอนเสิร์ตมึงต้องเข้าใจว่า เขาต้องเอาคนที่มีอำนาจมากกว่านำหน้า เหมือนเวลามึงแต่งงานไงชื่อเมียต้องขึ้นก่อน อันเนี้ยมึงแต่งงานแล้วมึงก็ยังจำไม่ได้อีก
กูไม่หมายเรื่องนั้นแต่เรื่องมึงกูพูดได้ไหมล่ะ กูบอกเลย
เดี๋ยวมึงถามกูว่าพูดได้ไหมล่ะมึงพูดทุกรายการไอ้ป๊อปมึงพูดทุกรายการไอ้ป๊อป
อ่ะงั้นรายการนี้กูพูดนะ
เป็นป๊อปโอ๊ตก็ได้กูโอเค โอเคแหละโอเคเอาจริงๆนะการแต่งตัวของมึงอ่ะมันมีความนักสนุกเกอร์ผสมเชียร์แขกเหมือนกันนะ
เอาจริงๆตอนแรกกูก็สับสนเหมือนกันนะว่าสปอนเซอร์มึงมีไก่ไหมเนี่ยทำไมมันต้องแต่งตัวแบบนี้วะ กูก็งงเหมือนกันพวกมึงทะเลาะอะไรกัน
เฮ้ย ก็กูไม่ชอบมันอ่ะมันชอบมาว่ากูอ่ะ บางทีมันก็ว่ากูอ้วนกูอะไรกูไม่ได้เป็นคนอ้วนอะไรอย่างนั้นนี่
อะไรวันนี้พูดอะไร
อยู่ดีน้อยใจทำไมอ่ะ
กูน้อยใจอ่ะ
น้อยใจเรื่องอะไร
มึงบูลลี่กู
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อะไร อะไร ฮัลโหล
เอาอะไรนะ
เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้ จะตีกันทั้งทีวันนี้เนี่ยนะมันต้องมีกตินกกันหน่อย
กติกา
เงียบเงียบทั้งหอเงียบทั้งหอ เงียบทั้งหอเป็นไงห้ามต่อยใต้เข็มขัด
เข็มขัดกูสูงด้วยมึงต่อยได้แค่หน้ากูแล้วป๊อป
นี่มึงไม่รู้
ยังไง
นี่เข็มขัดยายกู นี่
เข็มขัดหน้าเหรอ
ใช่
กูต้องเล็งเข้าเป้าอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ต่อยกูหลบอย่างนี้
ห้ามลุมห้ามหมาหมู่
กฎนี้กูสบายอยู่แล้วมาเฟียกูไม่กลัวแล้วกลัวมาเยอะไอ้ป๊อป
โอ้โหโอ๊ตมาไม่เยอะจะขายบัตรหมดเหรอตอนปล่อยมือกูสองคนเป็นไง
ฟึ่มฟึ่มฟึ่ม
เป็นไง
ฮ่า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  โอ้โห
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนมึง จุงญาติมาออกกำลังกายสวนลุมเหมือนกันนะ
มึงจะพูดอย่างนี้กับเอลซ่าไม่ได้นะ
อะไรนะใครนะ
ใครนะเป็นอะไรนะ
เอลซ่า
ซ่ามากโอ้โห
แหมสวีทกันใหญ่เลย มึงไม่เกรงใจเพื่อนกูยืนตรงนั้นน้ำตาซึม
มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาธรรมดาที่เราจะสวีทกัน จะจับจะคว้ามืออ๋อมืออยู่ฝั่งนู้นเหรอคะ
น้ำอยู่นี่ครับ
ปราโมท
อะไรป๊อปปองกูล
มึงต้องดูแลให้ถูกฝ่ายนะ
ทำไม
เนี่ยมึงไปสวีทกับเขาอย่างเงี้ยถึงแม้นี่จะเป็นทีมกูแต่เขาเคยเป็นคู่จิ้นมึงมาก่อนนะโอ๊ต
ยังไงเล่ามาสิ
โอ๊ต ที่พี่ทำไปทั้งหมดนั้นน่ะ บนเวทีอ่ะ โดนน้ำสะบัดผมอ่ะเพื่อโอ๊ตคนเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมเป็นส่วนไหนของโชว์พี่บ้างครับเมื่อกี้
พี่รู้อาจจะเปียกข้างนอกแต่กูเปียกข้างในไม่มีใครสนใจเลย
โอ้ก็มึงดูชุดมึงโอ้ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่ต้องสนุกดีๆเหมือนกันนะมึงอะ
แต่ตอนนี้กางเกงพี่ยังเปียกเลย
โอ้แล้วกูจะห้ามคนไหนก่อนดีวะเนี่ยแต่ละคน
กูรู้สึกกูไม่เป็นตัวเองเลยอะป๊อป
มึงเป็นตัวเอง แต่มึงไม่กล้าเป็นให้คนอื่นเขาเห็นแต่มึงไม่กล้าเป็นให้คนอื่นเขาเห็น
หนูเคยด่าใครไหมลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ก่อนถามกูไม่แน่ใจนะแต่ตอนน้องตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ น่าจะเป็นกูแหละที่โดน ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่ด้วยยังไม่ใช่ด้วย จะไม่อยาก เธอ
ทำไมอยาก โอ๊ต เอาจริงๆนะ ถามสักนิดไหม
กู อย่าว่าแต่มึงเลยคำถามในใจกูเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
กูถามคำหนึ่ง มีใครคาดหวังสิ่งนี้มีใครคาดหวังสิ่งนี้ อยู่ดีๆมีฉากดิสนีย์มาทำไม
แล้วการ์ตูน Beauty and the Beast ทำไมไม่ Beauty กับ Beast ทำไมกูต้องเป็นเทียนแล้วมึงต้องเป็นนาฬิกา ตอนแรกกูสงสัยนะ ว่าเสื้อมึงอะทำไมตั้งนาฬิกาไว้ประมาณเกือบบ่ายสอง กูรู้แล้ว
ทำไม
ชีวิตมึงมันไม่เที่ยงไงป๊อปชีวิตมึงมันไม่เที่ยงไงป๊อป
ติดอยู่ในใจทำไมอะไรนะคี
อะไร โอ้เอาสักคีย์พ่อเอ้ย
ทำไมอยากเธอ กลัวรักมันไม่ เธอ
กูไม่อยากรู้แล้วกูอยากเปลี่ยน
จบให้หน่อยจบให้หน่อย
จะไม่อยาก เธอ
โอ๊ย มึงจะถามมาอีกนานไหมเนี่ย
เอ้ยอาร์ตเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอ้า
อาร์ต
มึงก็โดนเหรอเนี่ย
ถามมาอยู่ตั้งนานเนี่ยอยากถามข้างหลังมึงถามถามถามนี่กูออกมาได้ออกมาถามแล้วนะว่าแต่งเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ติดอยู่ในใจทำไมฮะ
เดี๋ยว
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มึงเป็นนักร้องจริงปะเนี่ยมึงเป็นนักร้องจริงปะเนี่ย
เพลงไม่คุ้น
โอเคอะ
เพลงมึงพี่ป๊อป
เพลงมึง
จะไม่อยากเธอ กลัวรักมันไม่ไหว
ของตายที่ยังหายใจไม่มีค่าเลยหรือไง
เดี๋ยวไอ้อาร์ต
อยากจะทิ้ง
ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต
มึงไม่เอาคีย์ซะหน่อยเหรอ
มึง โอ้ มึงเอาคีย์สักหน่อย
ไอ้ยังไม่รู้แล้วใส่ก่อนเลย ใส่เอียแล้วไม่ได้ยินคนหัวเราะด้วยกูหัวเราะกันไหมเนี่ยเขาหัวเราะกันไหม
ไม่ใช่แค่เขาพวกกูก็หัวเราะ
โอเคครับ แต่ไม่อยาก
มึงไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วกูอยากเปลี่ยนชุด
โอเคได้เลยโทษที ผมเข้าได้เลยใช่ไหมฮะอันนี้ ของตาย
โอ้ยมึงรอดนตรีก่อน
โอ๊ต ไปเรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวให้น้องดูแล
ฮะอะไร อะไร พูดอะไรลูก
ไม่รู้มันต้องไปยังไงต่อนะโอ๊ตกูลืมไปแล้วเนี่ย จริงคอนเสิร์ตก็ยาวมีเวลาให้กูพักผ่อนไหมเนี่ยเปลี่ยนชุดแม่ง 8-9 ชุดเลยเนี่ยอะไรบ้าบอใคร
เอาจริงๆสวยไหมฮะ
สวยอยู่
โกหก
สวยอยู่ สวยอยู่
พร้อมไหมพร้อมไหม one two three go
มึงเร่งจังหวะทำไมอ่ะ
ป๊อป เมื่อกี้ หน้าตอนมึงวิ่งมา กูคิดว่ามึงเสียมึงไปแล้วนะเสียมึงไปแล้วนะ ตามึงลอยแล้วนะ
เอาหน่อย
one two three go
อ้าว break down อ่ะ
แล้วก็
เอวหวาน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 
โละไปโละ
อ๋ออย่างนี้ดิแฟนก็ถึงรักเขามาก แฟนเพลงถึงได้รักเขามาก ตอนนี้ก็ผ่านกันมาได้ครึ่งโชว์แล้วนะครับ
มึงเลิกเที่ยงคืนเหรอ
ฮะ มึงรีบเหรอ3 ปีนี้มึงมีคอนเสิร์ตให้เล่นเหรอ
กูอย่าเห็นมึงกลับก่อนนะไอ้ป๊อป
คนอย่างกูอะแต่เขาให้เล่นกูอยู่ตีสี่กูอยู่ได้
งั้นเต้นอีกทีนึง
ความดันขึ้นไม่ใช่เบา
นั่นเพลงหนู
ลิ้นเป็นอะไรลูก
กินผัก ผลไม้
เอาจริงๆนะ มึงเปลี่ยนชุดเยอะกว่ากูอีก
ตอนทำเมื่อกี้เกือบได้แต่ละเปลี่ยนชุดนานจริงๆ
นี่คืออาการคนตื่นเต้นนี่คืออาการตื่นเต้นจะได้ร้องเพลงตัวเองแล้ว
เมื่อกี้แบบเขินจนน้ำตาไหลเลยอะ
วอร์มเสียงมายังวอร์มเสียง
เขาเรียกชื่อรู้สึกตื่นเต้นแบบมีคนเรียกชื่อกลางอิมแพกอะ
ใครพร้อมจะฟังคาริสาส่งเสียงให้คาริสาหน่อยเลย มาเลย
เอาแล้ว โอ้โห
โอ้
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
ขอบคุณมากครับตัน Fight ตันนะครับคอนเสิร์ตในวันนี้
ขอบคุณครับ
มีความสุขจริงๆนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ได้มีโอกาสจะเจอกันขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
YouTube GMM Show ติดตามได้แล้ววันนี้ไปกด Subscribe และจะได้ไม่พลาดทุกคอนเสิร์ตที่คุณควรดู และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ